Auto play ก่อนแล้วกันนะครับผม แต่ผมไม่ทราบอุ้ยอุ้ย mega win ทุกคน สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะโอ้ยเกือบเข้าแล้ว เกือบเข้าแล้ว เกือบเข้า spin แล้ว กดทีเดียวก็ spin ที่กูลองเลยนะทุกคน อุ้ย กดที่แม่ นะสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการทุกท่านด้วยนะครับผมเอามึงจะแตกอย่างเดียวเลยเฮ้ยแม่รอดนิดรอดหน่อยไม่ได้เลยนะเย้รู้สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการด้วยครับผม วันนี้อยู่กับเสี่ยเบลนะจ๊ะผมอยู่ในเกม Oasis ค่าย Joker เกมใหม่เกมใหม่หรือเปล่าเกมใหม่แหละเพราะไม่เคยเห็น หรือว่าเขามีมานานแล้ว แต่ไม่สนใจวันนี้เรามาเล่นให้ดู เฮ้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  อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวค้างคือยังไงคนเล่นเยอะละค้างหรือว่ายังไงครับ เกมนี้มันจะเข้า spin ง่ายหรือเปล่า มา แล้วผมชอบด้วยนะเกมมันแบบว่าเริ่มต้นคูณตั้งแต่แรกเลยอะนะ คือถ้าแม่งแตกแบบ หลายรอบ ในหนึ่งโอ้ยโอ้ยลมขึ้นลมขึ้นกูจะเลยคือแตกในหลายครั้งหนึ่งรอบ กูพูดงงป่าวะทำไมกูงงตัวเองมาครับแม่นึกว่างูถ้างูนี่เงินมือนะจ๊ะ เมื่อกี้จะพูดถึงอะไรเมื่อกี้กูพูดถึงอะไรก็คือเนี่ยเห็นไหมถ้าหนึ่งครั้งเนี่ยเราแตกซ้ำกันหลายรอบหลายรอบหลายรอบเนี่ยตัวคูณเพิ่มเห็นนะ คอดเปียวก็พูดแค่นี้ครับ เฮ้ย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 วันนี้เราจะซื้อ spin ไหมเดี๋ยวมาดูกันแต่ขอเป็น auto play ก่อนแล้วกันนะครับผมแต่ผมไม่ทราบอุ้ยอุ้ย mega win ทุกคน เชียอะไรเนี่ย what the fuck อุ้ยหมดหน้ากระดานเลยโอ้โหแล้วถ้าแม่งเข้า spin ต่อแม่งเข้าโบนัสต่อกูจะร้องกรีดกูจะ แม่เกือบละเกือบหลุดแล้วกูเกือบหลุดแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ อะไรเนี่ย what the fuck นี่ไม่ได้เข้าโบนัสนะเว้ย แม่งเข้า mega มีเกมไหนทำแบบนี้ได้บ้างอ่ะกูไม่เคยเห็นเลยนะผมไม่เคยเห็นเลยนะผมเสี่ยโบ้ไม่เคยเห็นเลยเกิดมาแบบจนแก่แล้วก็ไม่เคยเห็นเลยอะครับ นะโคตรเฟี้ยวเลยอะเข้า mega แบบไม่ต้องเข้าโบนัสอะคุณก็แบบบั๊ก นะครับผมแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพอแตกแล้วเราควรพอแต่ว่าเราพอไหม พอดีป่ะวะ ก็แต่มันก็กำไรแล้วนะ 2,000 เลยนะ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อคนดูเราเล่นไปเพื่อให้หนำใจเพื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนดูรู้ว่าเกมนี้มันแตกดี นะครับผมแต่ที่เหลือที่เล่นเนี่ยเพื่อความสนุกของส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะเพื่อแบบความสะใจนะครับผม เอาละเอาละเอาละพอแตกแล้วมันก็จะไม่แตกละตามทรง ขอแค่ขี้มูกแป๊บนึงเสียงจะแปลกๆนิดนึงนะฮะ มาครับผมมังกรน้อยแล้วก็เข้าโบนัสไหม อ้าว ไม่เข้าโบนัสหรอเอ้ยไม่เข้ามังกรน้อยมังกรเยอะนะ มังกรน้อยหรือตัวแย่วะตัวแย่แล้วกันเกมนี้ไม่ใช่มังกร อูด แม่ มาครับผมจังหวะนี้โอ้โห20 บาทเองเหรออุ้ยโอ้ยซี2 อันอุ้ยมาครับผมจังหวะนี้ขึ้น100 340รู้เรื่องคิวมีมา มังกรไม่ใช่แย่แม่ โอเคเราแค่กินมุกเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง นะฮะโอเอซิสมา1โอ้โหไม่แตกนะผม ก็เดี๋ยวจบ50 ครั้งเดี๋ยวซื้อสปินสัก2 ทีไปซื้อสปินสัก2 ทีครั้งละ1,000จะได้จบ นะจะได้จบ จะได้แบบรู้กันเลยอ่ะอันนี้คืออะไรจบยัง อันนี้หมดยัง ฮะ เน็ตเราไม่ดีหรือว่ายังไงทำไมมันดูเอื่อยๆเฉยๆช้าๆเหลือเกิน นะฮะ ช่วงนี้ผมชอบเพลงแดนซ์ด้วยนะเพราะว่าแบบมันโควิดมันระบาดมานานแล้วว่าเราแบบไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแดนซ์มานานแล้วเนาะ นี่เหลือกี่ครั้งเนี่ยกูดูตรงไหน อ๋อนั่นไงขวามือนี่ คุ้มยังไงก็คุ้มเนี่ยกำไรไปแล้วแต่แค่ไม่เลิกเองนะครับผมทุกคน ไม่ต้องงงเลยอะมาครับ scatter แตกหรือเปล่าไม่แตกครับ มาอีกแล้วมีลุ้น แม่ ปัดโอ้โห อุตส่าห์มาเรียงสวย2 ตัวแถว2แถว3ด้วยนะ เหลือ9 ครั้งสุดท้ายนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะผมรูจมูกไม่ค่อยดีไปสวบมาโทษทีนะจ๊ะ เยอะ เคมาอย่างเงี้ยเคเลียงไหม เลียงโอ้โหเคไม่ลงนะครับผมทุกคนเสียดายมาก มา แล้วทำไมไอตัวแย้กูไม่เคยแตกหรอวะมันก็ค่อนข้างที่จะลงมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย งง มันแตกยังไงหน้าตาแบบไหน นะครับผมเดี๋ยวซื้อสปีดอีก2 ทีแล้วกัน นะฮะรอบละ1,000พอนะครับผม จริงๆใจอยากเลิกแหละแต่ก็ท่านเพื่อแบบเพื่อท่านผู้ชมอะนะเราก็ต้องแบบ มีสปิริตนิดนึงอะเนาะ ไปจบแล้ว โอเคเอากดผิดเข้า scatter เลยไหมล่ะไม่นะผมโอ้ย5,400ใจเย็น หนุ่มมาครับจังหวะ โอเคมานะฮะเข้า scatter แล้วจังหวะนี้อุ้ย อุ้ยเอา12 บาทเองเหรอแม่ ครับผมคิวมาจังหวะนี้ ยังไงงูมาหรือเปล่า มาครับเริ่มต้นที่ อุ้ยเกมนี้ให้ spin 12 ครั้งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่แบบเล่นมาอยากแตกในสักทีหนึ่งอะใครรู้ใครงงว่าแตกในเป็นยังไง แต่เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอวะเอ๊ะมาหน่อยเฮ้ยโอ้โห นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว มาเหมือนไม่มาเลยวะ เคมาครับผมงูมาไหมหรือเปล่างูมาไหมไม่มาไม่มีใครมาเลย เพลงหายไปไหนเฮ้ย เอาเวรกรรมเพลงหายเอาเพลงในนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหหูกูเกือบแตก มาครับผมคิวอุ้ยเสียงนี้กูชอบมากเลยดิ้ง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  อุ้ยแย้มาจังหวะนี้แย้มา แบงปอง เอ้า เหลือ4 ครั้งนะผมอุ้ยขาดทุน900เลยนะกำไรที่ได้มารอบแรกอ่ะมันจะหายไปแล้วนะครับวายมาสวย โอ้โห แตกแค่งูเองจะถึง500ไหมเนาะ มาแมงป่องงูมาไหม งูมาเชื่อมหน่อยเชื่อมหน่อยสวยงูมาเชื่อมแล้ว แถวนี้ จบถือว่าจบ เคมาโอ้โหกระปิดกระปอยยังวะ งูมาอีกแล้วนะครับผมมีไหมมีไหมมีวายมาลงมาบ้างไหมเอมาขอแตกจัดจัดนี่คูณ8แล้ว โอ้โห เคมานะครับผม โอเคถือว่าจบเพียงเท่านี้ ขออีกทีขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง มันต้องย้ำมันต้องย้ำ มันต้องย้ำนะครับทุกคน มันต้องย้ำครับคิวสวย12สปิน เมื่อกี้ได้แหละ300กว่ารอบนี้ขอสัก2,000ไป ให้ได้ปะล่ะให้ได้ปะล่ะให้ได้ปะล่ะ joker ให้ได้ปะล่ะแค่นั้นแหละ ขอเฟี้ยวๆหน่อย joker โอ้โห scatter มาตัวแรกตัวสองมีแตกใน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 มีแตก แม่ ไม่แตกในแล้วก็ไม่แตกเลยนะครับผม กูจะหลุด เหลือเท่าไหร่8 ครั้งนะครับผมแยะ3ตัวเท่านั้น25.60 บาทสั่ง มันไม่ เอ้ยอุตส่าห์ชมไปตั้งเยอะเฮ้ย โอ้โหหายละ 2,000 เอา100ให้รอดก่อน แม่ สงสัยจะได้จบคลิปนะครับผม <laughs> นะครับผมเหมือนให้ความรู้สึกว่าแบบไม่ซื้อสปินแม่งแตกง่ายกว่าเข้า แตกง่ายกว่าซื้อโบนัสอะเข้าใจปะ อุ้ย big win มานะครับผมเอาละ นี่คูณ6แล้วนะ อุ้ย big win ซ้ำมาแล้วครับผมคูณ8แล้วจังหวะนี้อยู่ที่เท่าไหร่326ไม่น้อยอยู่เลย big win อีกแล้ว แต่ big win มันตัวเล็กอะ80 บาทได้หรอ80 บาทก็ big win แล้วเหรอ มึงอำกูปะเนี่ย โอ้โหกูแต่ดีใจ80 บาทมึงเข้า big win อ๋อเกลือ ฟอกไตด่วน เย็ดครก นะผมเกมนี้ก็ประมาณนี้ผมที่ผมแตกเยอะที่ผมแตกได้เยอะเนี่ยคือผมไม่ได้ซื้อสปินเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเล่นก่อนที่จะซื้อสปินเนี่ยลองไป auto play สัก50 ครั้งก่อนนะครับผมทุกท่านเผื่อที่จะมีโอกาสได้เข้าโบนัสแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินก้อน นะครับผมเหมือนที่ผมเล่นไปต้นคลิปนะผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยเกมนี้ Oasis ค่าย Joker ลิงก์ที่ผมเล่นอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับผมทุกท่านอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็ที่สำคัญไปสมัครลิงก์ที่ผมเล่นด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเว็บนี้เว็บดี